มึงจะตดไอ้เหี้ยโอ้โหอัดไมค์ด้วยโคตรเหี้ย คนดูแบบยังไงอะเมื่อกี้แบบเฮ้ย ใครใส่หูฟังอยู่สะดุ้งอะ
มึงอยู่เหนือลมอีสัตว์
อ๋อเขาอยู่ต่อจาก สวัสดีครับ
เอ้ยให้กูเข้าโลกันดีไอ้เหี้ย
เอ้ ย
สวัสดีค่ะ
ใบภาพเป็นจุดจุดจุด
วันนี้ใบพาเป็นผี halloween อารมณ์เสียเลยนะ
ทำไมเหรอ
วีนวีน
เจ๊
ตัวอะไรเนี่ยเป็นตัวทำกับข้าว
อันนี้มันเป็นผีเป็นตัวอะไร
ผีทำกับข้าวได้เลย
ทำไมเหรอ
มีฝาชีไง
อ่า
หน้าเขียวจัดเป็นกระหังไง
เอาเป็นกระหัง
เผื่อใครไม่เชื่อนะครับเปิดคอมเมนต์ข้างล่างมาเลยว่ากระหังใช้ฝาชีหรือกระด้งบิน
ใช้กระด้งบิน
หรือใช้เฮลิคอปเตอร์ก็เป็นไงรวยไงเผื่อบางตัวเป็นมหาเศรษฐี
ไม่เจ๊ส่วนตัวเลยเหรอ
นี่เป็นผีอะไรนะผีกระหังแล้วมันเป็นผีอะไร
กระหัง
ผีน้อง
เหรอ
ไม่ร้องนะน้อง
จะท้องนะครับ
อะไรวะเนี่ย
มันตัดทิ้ง
เฮ้ยที่คิดคือแล้วออกจากปากมันด้วยออก เฮ้ยอับดุลเอ้ย
เฮ้ย
ถามอะไรตอบได้
เห็นหมดทุกอย่าง
เอ้ยยิงรู้จัก
มันมีรูไงเหี้ย
ไม่เล่นกับกูเลย เหมือนรู้ว่ากูจะถามอะไรเอามาเร็ว
กติกาเกมใบ้ภาพเป็นจุดๆๆนะคะ เราจะมีคำใบ้ทั้งหมด 2 ชุดด้วยกัน โดยให้ผู้เล่นทั้งสองท่านนะคะ เป่ายิ่งฉุบกัน ใครที่ชนะเนี่ยจะได้คำใบ้ชุดที่ 1 ส่วนใครที่แพ้นะคะจะได้เป็นคำใบ้ชุดที่ 2 ไป โดยในแต่ละรอบนี้นะคะ เราจะมีเวลาในการทายเพียง 3 นาทีเท่านั้น ใครที่เป็นคนใบ้และสามารถทำให้คนที่ทายทายถูกได้ คนใบ้จะได้รับ 2 คะแนน และคนทายถูกจะได้รับไป 1 คะแนนค่ะ ก่อนจะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และคอมเมนต์ให้กำลังใจพวกเรากันด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
เอาถามก่อนรู้จักผีกันเยอะแค่ไหน
โอ้เยอะ
เยอะ
เคยเห็นผีไหม
โอ้ยนี่นะเห็นผีเห็นประจำเลย
มากมายเลยแหละ
แบบผีเห็ด
ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่
<laughs>
กับไม่กัดจะไม่เล่น
คือผี
เคยเจอผีไหมเลยเคยเจอไหม
อิงเคยเจอเม้งไม่เคยเจอ
เม้งเคยเจอ
เชื่อเรื่องผีมากแค่ไหน
อิงเคยเจอเม้งไม่เคยเจอส่วนเม้งอะไม่เคยเจอแต่อิงเคยเจอไง
ดูพูดไม่รู้เรื่องนะโลกอะไรหรือเปล่า
เฮ้ยเมื่อกี้อะไรขึ้นเกิดขึ้น
อ๋อเมื่อกี้ผีสิงเหรอลองใส่ใหม่
ใส่แล้วผีสิงเพื่อน
อันนี้คือถ้าเกิดใครใส่จะโดนผีสิง
พูดไม่รู้เรื่องเลย
จริงอ่ะ ไอ้หนูไอ้หนูไอ้หนูมาทำอะไรที่นี้นะผีสิงแถบบางระจัน
สิงไปทางสุพรรณนิดนึง
ขอด้วยขอด้วย
กล้องไม่เห็น
อะไร
อ๋อผีสิงโอเค
มาหัวข้อของเราเป็นเรื่องผีนะฮะ
ฮะ มึงจะใส่อย่างนี้จริงๆเหรอ
ไป
1 2 3 1 2 3 5
เฮ้ยเหี้ยชนะเริ่มก่อนเย็ดแม่
ถูกที
เย้ได้เริ่มที่หลังบ้างแล้ว
โอเค
ได้ชุดที่หนึ่งใช่ไหม
อิงได้อันนี้ที่ชุดที่หนึ่งนะคะมิงได้ชุดที่สอง
มาผมพร้อมครับหมอ
ผมไม่พร้อมนาฬิกา
ต้องใส่ชุดผีให้ด้วยนะไหม
เป็นหวานนี้หน่อยเอง
เฮียตัวที่มันจอรู้เลยว่าเป็นหวัด
เออ
เป็นหวักนิดหน่อยเอง
พร้อมไหม
พร้อม
พร้อม1 2 3
โอ้
ตื้อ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 
แวบ
เฮ้ย
แวบ แวบ
เฮียมีในหัวมี มัมมี่มัมมี่
ไอ้เหี้ยโคตรโหด
ไอ้เหี้ยถูกเหรอ
โอ้ถูก
ตุ๊กตาเล่นของ
ไอ้เหี้ยเหี้ยกูเก่งจังวะ
อันนี้ง่ายอ่ะ
เฮ้ยอันนี้แบ็คไม่ใช่เดี๋ยวกรูด
กูด
ก็เป็ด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  เฮ้ยดีนะมีต้นไม้เฮ้ยเหี้ยกูตอบมันไม่ถูกได้ไงวะ เร็ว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 แบคคูล่าแบคคูล่า โอ้มีเข้าเหรอ เข้าเหรอ
เฮ้ยมันใกล้มันใช่มันใกล้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เด็กล่าอะไร
แบคคูล่า มัน ฮะ
มันคืออะไรอะ
มันคือผีไง
ผีอะไรอีกอันนึงอีกชื่อนึง
แบคคูล่าผีดูดเลือด
ไม่อีกอันนึง
ไอ้เหี้ยอะไรวะแฟรงเกนสไตน์
ไม่ใช่
เหี้ยกูว่าเป็นนักมายากลแล้วเนี่ย
คืออะไรวะ
มันจะถูกอยู่แล้ว
แบคคูล่าไม่ถูกเหรอ
เด็ก
ผีดิบผีดิบ
มันมีอะไรอีกมันมีชื่ออีกอันนึง
มันผี
จะอนุโลมดีไหมเนี่ย
ผีกัดผีดูดเลือด
ผี
ผีกัดกัดคอ
เอ้ย
ไอ้เหี้ยแวมไพร์แวมไพร์ ไอ้เหี้ย มึงไม่วาดแวมไพร์ทลายไว้แล้ว
กูไม่เคยดูอ่ะ
วาดหมาป่าอะไรก็ได้
แต่ละอย่าง
อะไรอ่ะ
ฮะมอเตอร์ไซค์
ผียิมนาสติกเหรอ
โกคูโกคูบอลยูกิขอบอลยูกิ มึงว่าใช่ปะ คนเป๊ะ อะไรวะแฟรงเกนสไตน์
อะไรอ่ะ
ยังมีหลายตัวเหรอ
มีหอยทากด้วยเหรอ
เหลือผีที่ทำทางนี้ผีจีน ผีกระหัง ผีกระสือ ผีอินเดีย
ผีอินเดีย
ท่ามันเป๊ะท่ามันเป๊ะ
โอ้โห
ผีกาเขนผีกระหังผี ผีดิบปอปอปอ ไอ้เหี้ยปอ
อันนี้น่าจะง่ายหรือเปล่า
ท่อ มอเตอร์ไซค์ถนน อะไรวะ 3 2 1 go shoot
อะไร
อะไรวะเนี่ย ถนน3 4ผีเลียง
ถนน
มันไม่ใช่ถนนเหรอ ซุปเปอร์แมน
ดูดีๆมันคืออะไรถ้ารู้แล้วคืออะไรเลยเนี่ย
กระสือ อะไรวะ
ถ้ารู้ว่ามันคืออะไรรู้เลย
ผีอะไรวะ
แม่
ผีแม่บัว
แม่
ผี ไม่เสือ
อีกกี่นาที
แม่นาคแม่นาค
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
มีความไกล
เอ้ยอันนี้คืออะไรแล้วเอาวันนี้รู้เรื่องก็รู้แล้ว
ไอ้เนี่ยมันคืออะไรกูยังไม่รู้เลยฟางเหรอ
ไม่ใช่ฟาง
โอ่งผี ผีกระสือผีผีจีน
ไม่ใช่
หมดเวลา
โอ้
ผีเลย
แม่นางตะเคียน
โอ้โห
ต้นไม้ไง
เนี่ยมีเลขด้วยนะ
อ๋อ
มีเลข
อันนี้ไม่รู้จัก
โอ้จบเลยไม่ถึงอัน
อ๋อไม่ใช่สายแบบต้องไปขอ
ไม่ถึงอันสุดท้ายไม่เป็นไร
กูไม่ค่อยดูหนังผีด้วยไม่ใช่แล้ว
ดิ
โหชิบหายแล้วเม้งบอกเม้งไม่ค่อยดูหนังผีแล้วได้ชุดที่สองอีกแล้ว
ไม่ค่อยดูหนังผีด้วย
ทำไมเม้งได้ชุดที่สองล่ะ ไม่แต่เม้งก็เคยดูแหละ
เฮ้ยแต่เพื่อนแม่งเก่งตอบได้ตลอดอย่างผีไม่เห็นหัว
เดี๋ยวบัวไม่เห็น
เตรียมจับเวลานะฮะไป เฮ้ยโอ้ยโอเคกูว่าเพื่อนกูเก่งอยู่แล้วเพื่อนกูเก่งเพื่อนกูเก่ง
อันนี้ง่ายอันนี้ง่ายแรกๆยังง่ายอยู่
ซันตาคลอส
เฮ้ยแต่ตะคอนอ๋อใช่เพราะเขาอาจจะตายแล้ว
เขาไปอ่านเขาตาย
ปุ๊บ
ใช่อะไรเนี่ย
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
กระสือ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 
ต่อไป
ง่ายง่ายง่าย
เขาเรียกว่าลายเส้นแบบศิลปะ
โอ้ยอันนี้ก็ง่ายอันนี้ก็ง่ายอันนี้
ง่ายเหรอวะ
มึงดูนะโคตรง่าย
อันนี้ง่ายเหรอ
นี่ดูโคตรง่าย
คน ถือปืน ยิง ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้
อ้าโดน
ใช่เหรอ
เน้นตรงคนยิงปืน
ชนะแน่เลยอ่ะ เม้งชนะแน่เลยอ่ะ
กูยังตีความอยู่เลยมันถูกเฉย
เฮ้ยขออีกเรื่องเลยลืม
จูออน
อ๋อโอ้ยอันนี้ก็ง่ายโอ้ยกูบอกอยู่เพื่อนกูเก่ง
ซอมบี้
เอายี่หัวล้านเลย
ฮิวะระ
แม่งเลยลืม ใส่หน้าม้าจะได้ดูเป็นผู้หญิง
ใส่หน้ามาด้วย
นี่
ทาเกชิทาเกชิ
ไม่ใช่ คุณจะไปปล่อยโปเกมอนหรือไง ปึ๊บปึ๊บ
ไอ้เม้งวาดรูปสวยดีวะอะไร
ผีนางรำผีนางรำ เอาเขาชื่ออย่างนี้เลยเหรอ โอ้โหเมื่อกี้ก็มันอ่อนช้อยเลยที่มันไอเนี่ย
เม้ง ข้ามไหมข้ามไหม
มึงรู้จักผีตัวนี้ไหม
รู้จัก
ข้ามกูไม่รู้
ผมรู้จักหมดทุกอันนะครับ
ข้ามกูไม่รู้
ผมนี่อยู่ใน
อ๋อโอเคโอเค
Ghost University ไอ้เหี้ย Ghost Universal
อ่ะ ปุ๊บเหี้ยเลยจะ
ชัตเตอร์ชัตเตอร์
อะไรชัตเตอร์
อะไรชัตเตอร์
ผีชัตเตอร์ผีชัตเตอร์ มันชื่อหนังไม่ใช่เหรอ ขอโทษครับคือผมบอกเขาหาแบบว่า
โอ้
ผีที่เป็นตัวตนแบบว่า
เดี๋ยว
มึงโปรโมทหนังมาเนี่ย
เครียดเลยผมเม้งบอกเม้งไม่ดูหนังผีเยอะอะ
นี่อิงกูว่ากูได้
อะไร
จินนี่เหรอ จินนี่เหร ฟูฟู
ไม่นี่
จินนี่
ไม่ใช่
ดูดีๆดูดี
นี่ เออดูดิ
จินนี่
ๆวาดอีกสักอุปกรณ์หนึ่งไหม
เอ้ย
อุปกรณ์อีกอันหนึ่ง
ผีพายผีพาย นี่ไงวะ
อันนี้นะเองนะตั้งสตินะ
ฮะ เฮ้ยแต่ก็น่าจะตอบถูกดีนะเคยดู <laughs> ดีนะเคยดู
คิดดีๆคิดดีๆ
ไอ้เหี้ยเฮ้ยโอเคโอเค
รู้สึกโชคดีที่ได้ชั้นหนึ่งอะ
นี่เหมือนเป๊ะเลยเหมือนเป๊ะเลยดู โอ้เหมือนเป๊ะเฮ้ยเหี้ยวาดรูปเหมือนปะ มันเหมือนปะ
ผีเสื้อ
ไม่ใช่ไม่ใช่มึงดูมึงดูมึงดูอันนี้กูตั้งใจวาดเลยนี่กูจำได้มันมีสักจมูก
ดูดีๆดูดีๆ
นี่ เก็บรายละเอียดเก็บรายละเอียดเก็บรายละเอียดนี่นะ
เอาให้ชื่อถูกก็ได้เอา
ถูกหมดเวลา
ฟาโลอ่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่อ่ะให้ทาย
โคตรเก็บรายละเอียดเพื่อนโคตรเหมือนเพื่อน
ดังมากดังมาก
นี่กูรูปปก <laughs> รูปปกหนังเลยเนี่ย
ๆมีนั่งอยู่บนอะไรด้วย
เอาต้องวาดเก้าอี้ข้างหลังเลย
เออเออเท่าไหร่เท่าไหร่
แอนนาเบลเหรอ
เออ
แต่ไม่ได้นะหมดเวลาใช่
ไอ้แกบอกเหมือนรูปปก
จบละ
ไอ้เหี้ยแต่แอนนาเบลนี่ยากจริง
เออยากจริง
เฮ้ยกูมองไม่เป็นตุ๊กตาเมื่อกี้
โอเคเย้ วันนี้เม้งชนะ
เอ้ย กูกำลังคิดอยู่ว่ากูชนะจริงหรือเปล่ากูบวกคะแนนผิด
ใครชอบคลิปนี้ก็
ฝากไปกด
อย่ามึงอยากรีบจบดิอยากไปถ่าย TikTok ไอ้เหี้ยกูรู้เลยอยากรีบไปถ่าย TikTok ไม่ถามเลยถ่ายเครดิตไปแล้วใช่ปะ แหม
รีบจบ
แล้วเปิดดูเฉลยก่อนเลยไหม อย่าลืมอ่ะบอกให้ไปดูต่อใน Shorts ได้นะฮะ Shorts เรามันจะเป็นแบบพี่เดียน่าเป็นคนวาดแล้วเราเป็นคน
ใช่
เขาเรียกเป็น special
ทายกัน แล้วใน TikTok ก็มีใน Shorts ใน Shorts ใน YouTube ก็มีลง่บ่อยนะฮะ
ใช
รอดูนะคะ
โอเคบ๊ายบายครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะฮะฝากแชร์กันเยอะๆนะฮะ
บ๊ายบาย
สุขสันต์วัน halloween นะฮะวัน halloween เขาต้องพูดอะไรเดี๋ยว trick or treat
อ๋อทีอทีส
คืออะไรวะ
ฮะ
เหมือนในหนังอ่ะเขาเปิดว่าเปิดมา จืดจี้ฝรั่งงงพูดเชี่ยอะไรวะจืดจี้ พูดอะไรวะ
เจ้าที่อะไรวะ
ให้มาสักที เจอคนไทยไง อย่าคิดไม่ทันมึงคิดออกเมื่อกี้ อย่างเก่าอ่ะ
หรอ
ดูก่อนดูก่อน
มีเก่ากว่าผีปอบอีกเหรอเกิดไม่ทันแล้วทั้งนั้นอ่ะ
เฮ้ยมันแบบชัดมาก
บ้านเช่าอ่ะใหม่ๆหน่อย Netflix มี แคสเปอร์
อะไร
ฮะ
มันไม่ใช่แบบนี
เฟดดี้
้
ไอ้เหี้ยกูลืมแล้วอ่ะอ๋อไอ้เหี้ยมันยากแบบ
มันโถ ทุเรียน
เฮ้ยมันดังมากอ่ะ
ผีช่องแอร์
ดังสุดๆเลยอ่ะ
ผี
มันดังกว่านั้นอีกเพื่อน
ดังกว่านี้อ๋อเป็นในหนังเหรอที่มันออกจากท่อเหรอใช่ปะเป็นไม่ใช่
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ไอ้เหี้ยมันชื่ออะไรวะผีชีวะ
ไอ้เหี้ยซอมบี้เลย
เอ้ยอย่าลืมไม่ต้องวาดตรงตัวก็ได้หรือเปล่า
อันนี้คือใบแบบหนังแต่ถ้าใบสไตล์
กุมารทองอ่ะ บีเดี๋ยว เดี๋ยว ผี ซอง
อะไรมีจรวดด้วยเหรออะไรอ่ะ
เดี๋ยว ผีทีวี เกี่ยวไหม
เกี่ยว
โอเคอันนี้ไม่รู้จริงว่ะ
ไม่รู้เหมือนกันอันเนี้ย
จูออนไง
อ๋อ
จูออน
อ๋อออนอ๋อจูออนตรงนั้น
ตรงนี้ด้วยเนี่ย
นี่เมื่อกี้ทำทางงี้
ผีก้มหน้านะ